บัดนี้วันที่ห้า เป็นวันที่ บัดนี้วันที่ห้า เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ห้าที่ข้าพเจ้านางสาววราชอบบุญ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุตโต กุเณหิ ธารมาโนทานิ ปารามิหิจทิสติ ยาวชิวัง อะหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคะโต ปูเชมิ รัตนะ รัตนัตตยังธัมมังจารามิโสทินา บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอัตตรคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิสามุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคคัง สักเคกาเมจะรูเปคิริขรัตตเตจันตะวิเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคะเมตะรุ วนะคหเน เคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชระ ธรวิสมเย ยะขคันธัพพนคา ติทันตาตันติเกยังมุนิวระ วจานังสัทธาโวเมสุนันตุ ธัมมะ ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา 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 บทสวดบุพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคม นะปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสถิเมโหตุสัพพทา สัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสถิเมโหตุสัพพทา บทสวด ติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนะภูตสาริ สารีรจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนะภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนะภูตสุสิสะสูสีระทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนัง รัตนะนัตตยวหัง ธัมมสัมโมสริตวัตถุสิวิเศษภูตัง อัญโยญาณยุตตคุณาโยควะสัปปวัตตัง อัสสุมิตยังปิหิตเทวยถาติทันเต เอกังวินาตถิตะเรสัมมสัมภเวนะ โลเกกทาจิจะจิเรนจะปัตตุ ปัตตุ ภูตัง คัมภีระยานวิสายังอติทุทสัตตังสัทถัง วินยูหิปันทิตะชะเนหิ วิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกะ ทัจจุปะรัพพนิยัง เกสัญจิ สุทธุวิธิยัง คุณากายะตายะนะเมหิเยวะ ชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตัง มนะสิสุทธปสาทา ปสาททานัง ปุญญัตติกานมะสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนมุขัง สรณังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานสัญจิกิริยายุปานิสยถัง สัมมาสัมมากิเลสมาละ สมละโสธนะสิทธิยา จะสะทุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนิยังปาเนมิหิจาปิสรณังคมานียะเมวะตันตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวัง รัตตินทิวัง ขณะเนสุนมัสสมนาปูเชมะจะปิสสตังสุปสันนจิตตา ตัฏฐานุปาริจาริยาสถารตาจะ ปุญเยนะตัฏฐสุกเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสะทาปิสุวัตถิโหนตุ โยเจทะธัมมวินะยัมปิ ปมาณภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโภชภะ สุโภชะ สุโภชัง ตัสโสปานิสสยะจะยายะอะยัมปิโหนตุ วัตถุตะเยปริจิโตสุปสาทกาโร นมการาสิทธิคาถา โยจักขุมามหมราปะทะปะกันโท สามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโต มรัสสปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังสรันตังวิสสานามามิ โลกัสสะนะกันจะวินายกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทะโยทะโชโยวิยะตัสสะสัทธุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมังคัง นิยานิโก ธัมมทัสสะรัสสะธารี สาตาวโหสันติกาโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหปะทารังอุปสันตะหาถังหาทาถัง ตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปาปูกิเสกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวาขาตะธัมมังวิหิตังกโรติ ทัสสังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมะสีรทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุ สัพพันตรายะจะวินาสเมนตุ บทสวดนะโมการอัฏฐคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัตสะรัตนัตตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตปัสสยาปิ นะโมการปะเพวนาวิคัจฉันตุ อุปัทถวา นะโมการาการานุภาเวนะสุวัตถิโหนตุสัพพทา นะโมการัสสะเตชนาวิธิมเหโหมิเตชวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเกนะ รัตถิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสติจะโลกธาตูหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปทิตาโหนติ ภควันตังทัสสะ นายะภิกขุสังกัจจะ ปีเตอร์เอ้ย อัทโขจตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวตังเทวนังเอตหา เอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารันติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตา ภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพพเหวะอรหัตเตหิ ทัสหิจะโลกภาโตหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนยะภิกขุสัง สังมัจฉะยันนูนะปะปะยัมติเยนะภควตาเตนุปสังกัมมยามะอุปสังกัมมิตวาภควโตตันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยยามติอัทโขตาเทวตาเสยยะทาปินะมะภะละวาปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปราเสยยะปา ปะสาริตังวา พาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทธวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวัสนัสมิงเทวกาเทวกายาสมาคตาอาคะตัมมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตะสังคันติอัตโถอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตระภิกขโวสมหะ สมาหัตถัง สมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะ กมะกังสุสราทีวะเนตวาคะเห็นตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัทโขอปาราเทวตาภควันโตสันตันติเกอิมังคาถัง อาภาสิเชตวา ขีลังเฉตวาปริขังชิอินทะขีลัง โอหัจจะมะเมสา มะเมชาเตจะรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสูสุนาคาติอะทะโขอปาราเทวตาภควโตตันติเกอิมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคามิสันติอาปาอปายะภูมิงปะหายะมนุสังเทเหทังเทวกายังปริปูเรสันติติอะทะโขอาควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัจจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตันภควตานังเอตปารมาเยวะเทวตาสันนิปติตะอเหสุงเสยถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตังเอตปารมาเยวะเทวตาสันนิปติตังภวิสันติเสยถามิไมหังเอตระหิอาจิคิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยากิตตยิสมิ ภิกขเว เทวกายานัง นะมามิ นะมานิ เทสิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นะมานิ ตังสุณาทะสาธุกัง มะนะสิกะโรทะ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะนุกาสามิ ยัตถะภุมมา ปะทัสสิตา เยสิตา คิริขะภะรัง ปะหิตัตตา สะมะหิตา ปุถู สิหาวะ สิหาวะ สัลลีนะ โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสา สุทธา วิสัป วิปปัสสันนะมะนาวิลา ภิญโญ ปัญจะสะเต ยัตตวา วะเน กาปิละวัฏฐเว ตาโต อามันตะยิ สัตถา ภะคะ ภะ สาวะเก สะระเน ระเต เทวกายา อะภิกกันตา เตวิชานัฏฐา ภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง เอตัมปะตุราหุญาณัง อมนุสสานะทัสสนัง อัปเปเกตถะมัทธขุง สหัสสัง อัฏฐสัตตริง สตังเอกังสหัสสนัง อมนุสสานมัทธ มัทธสุง อัปเปเกนันตะมัทธขุง ทิสาสภาพุทธังอาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววักขิตวานะจักขุมา ตาโตอมันตายิสัทธา สาวเกสรเน สารเนระเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชนาถาภิกขโว เยโวหังกิตยะยิสมิ คีราหิอนุป อนุปุพโส สัตตสหัสสาวายขาภุมมากัปปิรวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสันสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเทว เหมะวตายะขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยาสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวรัง สตาคิราติสหัสสา ยักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจโตโลโสระสสหัสสา ยักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวรัง เวสมิตตาปัญจสตา ยักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวรัง ภุม กุมพิโรรัชหะ รัชคะหิโก เวปุสละ เวปุลสะนิเวสนัง พิญโยนังสัตตสหัสสะ ตะสัตตสหัสสัง ยักขานังปปี ปยิรุปสาติ ภุมกุมพิโรชาราชาขหิโก โสปคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชา ตทันรัตโทปสาสติ คันธพานังอธิปติ มหาราชายสันสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนมาปะมหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสันสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุสนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชา วิรุณโหตปะ สาสติ กุมพันธานังอธิปาติ มหาราชายสันสิโส ปุตตาติปตัสสะพะหะโว อินทนามะมห พลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมนา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ปัจจิ ปัจฉิมันจะทิสังราชา วิรูปักโข ปสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายสันสิโส ปุตตาปิตัสสะมะภหโว อินทนมา พหพโล อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสันสิโน โมทะโมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วรัง อุตัน อุตรัญจะทิสังราชา กุเวรุตปสาสติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชายสันสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามาพหพหมหพโลพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสันสิโน มะโมทมนา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วรัง ปุริมะทิสังทตรัตโถ ภคิเนวะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวรุอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัทธัลลมนาอัฏฐังสุ วาเนกปิลวัฏฐเว เตนังสัม เตสังมยาวิโนสาทาสา อาคูวัญจนิกาสทา มายากุเตนตุเวเตนตุ วิภูจวิโตสหจันทโน กากามเสฏโฐจะ กินนุพันธุนิพันธุ จะมาจะปะนาโท โอปมัญโยจะ เทวสูโตจะมาตาลิ จิตตเสโนจะคันทโพนะโลสาชาชโนสกา เออชโนสโก อาคูปัญจสีโขเจวะ ติมพรูวิ สุริยวัชสา เอเตจันเยจะ ราชาโน ขันธัพพาสหราชุภิ โมทมนาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวรัง อะถะโคนะภสานาคา เวสาลาสหัสสหตัชกา กัมพะรัสสตราอาคู ปายาคาสหยาภิติ ยาติภิ ยามุนา ทตรัฏฐาจะ อาคูนาคายสันสิโน เอราวัณโณมหานาโค โสปคะสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจุกจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปัตตา จิตตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคาราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสะ สันหาหิเวจาหิอุปวะหะยันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโว ภาตโรวะสา วะสะวัสเสเต อิทธมันโตยสันสิโน กาลากัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวทสา เวปจิตติสุจิตตาจะ มหาราโชนมุจจิสหะทตัญจะภาริปุตตานังสพเพวโรจนมกา สัน ในหิตวาภลิงเสนัง ราหุพัทธมุปาคุมังปาคุมุง สัมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโป จะ เทวา ปะฐะวี จะ เตโช วาโย ตะถาคะมุง วารุณาวารุณาเทวา โสโม จะ ยัสสาสหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสันสิโน ทะเสเต ทัสสาทากายา สัพเพนะนัตตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสันสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะรัง เวณฑูจะ เทวาสหะ สหลีจะ อสมาจะ ทุเวยามะ จัตถันสุปานิสาเทวา จันทะมาคูปุรักขิตา สุริยันสุปานิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุริขิตวา อาคูมันทะวะละหะกา วาสูนังวะส วะสะโวเสฏโฐ สักโกปะคะปุรินทโก ทะโท ทะเสเตทัสสาทากายา สัพเพนะนัตตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสันสิโน โมทะมนา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง อะทาคูสหภูเทวา ชะละมะคิสิขารวะ อาริฏฐกาจะโรชาจะ อุมมาปุพพนิกะ ปุพพนิภาสิโน วารุณะ วารุณาสหธัมมาจะ อัจจุตาจะ อาเนชกา สุเรยรุจิจารุจิราอาคู อาคูวสะนะเวสิโน ทะเสเตทัสสทากายา สัพเพนะนัตตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสันสิโน โมทะมนา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง สมานะมหาสมานะมนุสสามนุสสุตตมา คิทธาตะ คิทธาปะภูสิกาอาคูอาคูมะโนปะภูสิกา อะทาคูอะหะระโยเทวา เยจริ เยจะโลหิตวาสิโน ปะรา ปราคามหาปราคาอาคูเทวายสันสิโน ทะเสเตทัสสาทากายา สัพเพนะนัตตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสันสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง สุกา สุกากรุมหาอนุ อรุณาอาคูเวขนาสาหะ เว เว เวคณสาสหะ โอทะตะไคหาปาโมกขา อาคูเทววิจังคณา สัมมามัตตา หาหาระคชามิสวะ มิสกาจยันสิโน ธนยังอาคาปชุนโน โยเทสาอภิวัสติ ทะเสเตทัสสาทากายา สัพเพนะนัตตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสันสิโน โมทะมนา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ขิเขมิยาตุสิตายามา กันทกาจะยสันติ สัมพิตการะมาเสฏฐา โสติมานาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคู อาทาคูปารานิมิตา ทะเสเตทัสสาทากายา สัพเพนะนัตตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสันสิโน โมทะมนา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง สัตสันเทเตเทวะนิกายะ สัพเพนะนัตตวัณณิโน นะมันวะเยนะ อคัญฉุง เยจัญเยสทิสาสหะ ปวุฑฒาชาติมังคีลัง อะคะตินนะมะนะมะนาสวัง ทักเขโมคคัตตรังนาขัง จันทังวะอาสิตาตินัง สุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมันโตสหะ สันนังกุมารโรติสสิจะโสปะคะสมิง สมิติงวนังสหัสสพัมมโลกานัง มหาพัมมะ พัมมาทิติติทสิทติ อุปันอุปปันโนชุติมันโต พิสัมมกายโยยสันสิโน ตะทะเลทะเสฏฐา อิสราอาคูปันเจกวะสวัตติโตติโน เตสัญจะมะมัชฌโตอาคาปริโตปริวัติโต เตจะสัพเพอภิกันเตภิก สินเทเทวะเทสินเทเทเวสพัมมะเก มาระเสนาอภิกามิกัสปัสสะกันหัจจะมันทิยัง เอทะกันหัตถพันธ พันธาทะราเคนะพันธมันถุโว สมันตาปริวาเทเรทะมะโวมุจิทะโกจินัง อิทธิอิติตัทธมหาเสโน กันหาเสนังอะเปสยิ ปานินาตารมาหัจจะสรังกัตตวนะเพระวัง ยะถาปวุสติ เมโขธนายันติสะวิชุตโก ตถาโสมปัญจุทาวัตติ สุกังโถอาสยังวาเสตัญจะสัพพังอภิยายะ ววัคคิตวานะจักขุมาตาโตอมันตายิสันทาสาวะเกสารเนระเตมาระเสนะอภิกันตา เตวิชานถาภิกขโว เตจะอาเตจะตาอัปปมา การุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีคราเห วี วีตะราเคหิปกามุง เนสังโลปัมปิ อิชยุง สัพเพวิชิตาสขังมา ยะ พยาตีตะยสันสิโน โมทันติสหภูเตหิสวกาเตชเนสุตาติ